ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่ครับผมท่อ พีวีซี นะครับผม อันนี้นะครับขนาด1นิ้วนะครับ1นิ้วนะครับ1นิ้วก็1ข้อเราเนี่ยนะครับ1นิ้วนี่วัดเลยปั๊บแน่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ1นิ้วนะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะจะเอามาทำราวผ้านะครับผมก็นะครับ ข้องอนะครับขนาด1นิ้วนะครับนี่1 2 3 4ตัวนะครับข้องอขนาด1นิ้ว4ตัวนะครับแล้วก็3ทางนะครับ1นิ้วอีก1ตัวนะครับแล้วก็ท่อ พีวีซี นะครับขนาด1นิ้วยาวนะครับ ตัวนี้ยาว30เซนนะครับ2อันนะครับ30เซน2อันนะครับแล้วก็มีความยาวที่นะครับ ตัวนี้1เมตรนะครับ1เมตรนะครับ2อันนะครับ1เมตร2อัน นะครับแล้วก็อันนี้นะครับ ขนาด66เซนนะครับนี่66เซนนะครับก็1อันนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ85เซนนะครับอีก1อัน
เดี๋ยวทำไมมันไม่เท่ากันเลยอ่ะ
ไม่เท่ากันงงดิงงนะครับก็ ที่เนื้อหน้างานมันไม่เท่ากันไงพี่นุ้ยยังใส่เท่ากันมันก็เข้ากันไม่ได้ดิ
อ๋อ
นะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็จัดเป็นเซตมาให้ดูนะครับจะได้รู้นะครับว่าทำขนาดเท่าไหร่ส่วนขนาดเนี่ยมันย่อลงมาได้นะครับแล้วแต่นะครับคนที่ พ่อบ้านนะครับที่อยากจะไปทำให้แม่บ้านนะครับง่ายๆนะครับราวผ้าอันนี้นะแคะแซะแงะบอกเลยนะครับจำเป็นต้องใช้มากๆตาก ผ้าตาก ก็ตากผ้าเลยนะราวไปตากอะไรนะครับผมโอเคนะครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็น จริงๆแล้วต้องเป็นก้ามปูพี่นุ้ย แต่ก้ามปูอ่ะที่ซื้ออ่ะเหมือนก็จะไม่แข็งแรงนะครับหรือไม่ก็แต่แค่ที่แง่ก็วันนี้วันอาทิตย์ไงหาซื้อไม่ได้นะครับก็ จะใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับตัวของเขานี่แหละนะครับแล้วเราก็เอามาผ่า
อ๋อขนาดเดียวกัน
ขนาด1นิ้วนี่แหละเนี่ยผ่าเนี่ยตัดออกมาแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับใช้ตัวนี้นะครับ3ตัวนะครับก็แล้วแต่เราจะเอากว้างเอายาวเอาใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้นะครับก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าจะประกอบยังไงนะครับจะไปติดตั้งยังไงนะครับผมก็นี้นะครับแคะแซะแงะก็จัดให้เลยนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับเราจะเอาออกไว้ก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ตัวไหน80
ตัวนี้น่าจะ85นะ85นะครับผมเอาซ่อนไว้ก่อนนะครับ ที่ต่างอย่าขยับเดี๋ยวมันจะร่วงนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับจับ3ทางนะครับ3ทางก่อนเลยนะครับนี่แบบนี้ สามทางแบบนี้นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับสามทางใส่เข้าไปแล้วนะครับตอก เลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับ นี่นะครับได้อย่างนี้แล้วนะครับได้อย่างนี้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเราจะใส่ข้องอนะครับเนี่ยใส่ข้องอนะครับ ป้าบป้าบ ป้าบ เห็นเป็นรูปร่างยังพี่นุ้ย
ตัว E
เป็น E นะครับเป็นตัว E นะครับไม่ใช่ตัว E นะครับนี่ ไงเป็นรูปร่างยัง
เป็นแล้วเป็นแล้ว
เป็นรูปร่างแล้วนะ นี่ต้องใช้ความรุนแรงด้วยนะครับ อันนี้นะครับแค่เงี้ยก็ เรียกอะไรกลับด้านนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับ ใส่ข้องอเข้าไปนะครับ มีคนช่วยจับแล้วนะครับนี่แบบนี้นะครับใส่ข้องอเข้าไปตอกเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย
อ้าวทำไมตัวนี้ไม่มี คิดไม่มีตรงกลางอ่ะ
ไม่มีสามทาง
เออนั่นแหละทำไมไม่มี
ก็คือไม่มีสามทางไงก็ไม่ได้ใช้พี่นุ้ยใช้ข้างเดียว
อ้าว
ข้างเดียวพอนะครับสามทางนะครับ สามทางตัวนี้จะเป็นตัวค้ำแล้วกันนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับนี่แค่นี้นะครับ
เสร็จแล้ว
สวยงามไหมยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะครับ ก็อันนี้แค่เงี้ยจะต้องเจาะรูก่อนนะครับ ก็วิธีการเจาะรูก็ไม่ยากนะครับแค่แงะนะครับได้ทำการวัดแบ่งนะครับนี่แบบนี้ นะพี่นุ้ย มาดูนะครับวิธีการวัดแบ่งนะครับก็แบ่งเนี่ย นะครับ ก็ ให้มันได้พอประมาณนะครับนี่ปั๊บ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 อันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ12เซนนะครับทนจากอันนี้ออกมานะครับ12เซนนะครับ นี่ครับ12เซนนะครับอาจจะได้4อันนะครับก็แค่แงก็จะเจาะรูเลยแล้วกันนะครับไม่พูดเยอะนะครับมันจะยุ่งยากนะครับมันจะเหนื่อย นี่นะครับสว่านเจาะรูนะครับ พี่กดแน่นที่ผายเลยว่ะ กด
ใช้คนเดียวอะ
นะครับ แน่นมาก
<laughs>
อ๋อมี
ไม่ค่อยได้ใช้ไง
คนละทาง ทางใครทางมันไง convert ไง ของเราไม่ได้ถนัดซ้ายไงพี่กดถนัดซ้ายเกี่ยวกันบอกว่าวะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะโอเคนะครับก็อันนี้นะครับแค่นี้ก็จะเจาะเลยก็แล้วกันนะครับเทคนิคและวิธีการเจาะก็ไม่ยากนะครับเราก็จะเจาะตรงๆนะครับเดี๋ยวเราหมุนที่หลังนะครับ
อ๋อเจาะทะลุเลยเหรอ
ใช่ อ้าว ไม่เป็นไรนะครับ สว่านอันนี้นะครับมันดี ก็คือตรงที่ว่า
มันใช้นานแล้ว
ใช้นานแล้วแล้วมันหมุนเข้าหมุนออกได้ไงพี่นุ้ย
มันรูดไง
ไม่ต้องตกใจนะครับ แบบนี้เลย นะพี่นุ้ย พอนะครับพอเรา เจาะทะลุได้แบบนี้นะครับเราจะ บิดไม่ไปอีกกรรมนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็ทำการนะครับ ตอกออกใหม่ นะครับไม่ยาก นี่นะเพราะว่าอันนี้นะครับเราไม่ได้ ใส่กาวใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
นะครับก็การที่เราจะทำนะครับผมก็อย่าเพิ่งไปใส่กาวนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่นุ้ย
ผิดพลาด
มันจะแก้ไม่ได้นั่นแหละ ใช่ไหม
ใช่
ส่วนอันนี้นะครับเราจะ ไม่ต้องเอาออกนะครับ
อ้าว
นี่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับตัวนี้นะครับเราก็จะเจาะแบบนี้เลย
อ๋อเจาะเหมือนกันสองฝั่ง
ใช่ เราแบ่งไว้แล้วนะครับ12 12เหมือนกันนะครับ12เซน โอ้ยเยอะ
เป็นอะไรอีกอะ ฮะ
มันเปิด ก็นี่นะครับเราเจาะนะครับได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับเจาะให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับตัวนี้นะครับ โอ้สว่านไม่ได้ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปใช้ที่ ตอนเราประกอบติดกับผนังนะครับผมนี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอกย้ำหน่อย นี่นะครับเทคนิคและวิธีการนะครับ signature นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้ ก็นี่นะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็จะทำการนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็ทำการมัดเชือกเลยนะครับ ก็ดูว่า ด้านโน้นนะครับ มีแหลมๆไหมนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ มัดสองทบทำไมพี่นุ้ย
กันรูดไง
ใช่
ปมมันจะได้ใหญ่
เพื่อความแน่นอน
ราวตากผ้าอะไรเป็นเชือกไง
ฮะ ราวตากเสื้อในกางเกงในไงพี่นุ้ย
อ๋อได้ถ้าตากเสื้ออะไรกางเกงในอะ ตากกางเกงยีนคงไม่ได้อะ
ตากได้
ได้หรือ
ได้หมดแหละ อ้าวเฮ้ยเชือกทำไมไม่โผล่ล่ะ
รูตันนะมั้ง
รูตันเพราะว่าแย่ไม่เข้ารูเลยเวรละกู
เย่ไม่มา อย่างเงี้ยทางที่ดีต้องหาเชือกให้มันยาวๆไว้ใช่ไหม
ใช่เชือกยาวๆไม่กี่บาท20 บาทเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าเชือกสั้นไม่งั้นก็ต้องต่อหลายต่ออีกอะ
เอาหายไปละ
เย่ไม่ตรงรูมันเองนั่นน่ะ
หายแค่ มันชอนได้วะเฮ้ย
ก็ดูเชือกดิมันให้มันแหงนไปตรงรูมันดิ
เดี๋ยว รูมันตีบ มันติด โอ้เอา เวรกรรม
ไม่ตีบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ตัวคาไปแล้ว
น่ะมันจะมีแหลมๆอยู่น่ะเออนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหม โอ้โหลอยเป็นสายรองเท้าเลยอะ
แล้วอย่างนี้นะครับ จะพอหรือเปล่าเนี่ย
จะพอหรือเปล่า โอ้น่ามีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นว่าไม่พอ
น่าจะถึงอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะตึงดึงตึงตึง
ถึงอยู่ถึงอยู่เลยด้วย
ดึงตึงตึงดิ
ตึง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 โอ้โห ตึงมาก ตึงมากไม่ได้พี่นุ้ย
ทำไมอ่ะ
เจ็บมือไง ไงวะเนี่ย นะครับนี่พี่นุ้ยเห็นไหม
เห็นเห็น
รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหม
เขาก็เรียกทั้งพี่ <laughs> เรียกทั้งพ่อเรียก
เขาเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขา แค่นี้นะครับก็ นี้นะครับเราก็รอ การติดตั้งที่ผนังก่อนก็แล้วกันนะครับ
เนี่ยดีดเป็นสายกีตาร์เลยติ้ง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 
ก็นี่นะครับเรานะครับเปลี่ยนดอกนะครับอันนี้คือดอกเจาะไม้นะครับ ดอกเจาะไม้หรือเจาะเหล็กนะครับแค่เงี้ยเอาไปเจาะท่อ พีวีซี นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นดอกเจาะปูนนะครับเป็นขึ้นสนิมแล้วนะครับเพราะว่า เราไม่ค่อยได้เจาะปูนนะครับอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเราจะใช้ตัวนี้เจาะนะครับ นี่นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เจาะเข้าไปที่นี่เลยดีกว่านะครับ
นี่แหละคือเหตุผล
มา
ที่ไม่ค่อยได้เจาะไง
สว่านตัวนี้นะครับมีระบบกระแทกนะครับเดี๋ยวแค่ตรงนี้จะอันนี้วางก่อนแล้วนะครับ ก็เรื่องดอกมันหลุดนะครับ นะครับก็อันนี้เราจะใส่ระบบกระแทกเพื่อที่เจาะผนังแล้วกันนะครับ นี่ครับหันไอ้รูปค้อนเนี่ยมาให้อยู่ตรงกลางนี้นะครับ ฟังเสียงนะ เป็นไงพี่น้อย
เสียงมันจะเหมือนแรงกว่า
ใช่มันจะเหมือนจะมิดดอกเลยล่ะ นะครับอ่ะตัวนี้อีกนะครับนี่ นะครับก็ดูวิธีใกล้ๆนะครับเราจะเจาะสวนเข้าไปแบบนี้นะครับเพราะว่า เราจะไม่ชักออกก่อนนะครับ นี่นะครับดอกมันหลุดเรารู้อยู่แล้วนะครับก็ จะเอาตัวนี้ออกนะครับ อันนี้นะครับผนังอิฐบล็อก ผนังอิฐบล็อกนะครับผม ก็นี่นะครับเรานะครับก็จะหาไม้นะครับผมยัดเข้าไป นะพี่นุ้ย
ยัดเพื่อ
อ้าวก็ทำพุกไง
พุกไม้
ใช่ พุกไม้ พุกไม้พายมุก
อ๋อสองอันเลยเหรอ
มันกว้างไป
อ๋อ
มันกว้างไปนะครับเดี๋ยว กว้างไปต้องเอาเข้าไปก่อนด้วย ฮุกไม้แบบนี้นะพี่นุ้ย เป็นไงประหยัด
โคตรเท่อะ
นี่นะครับแบบนี้นะครับต้องเสียมก่อน นะครับถ้ามันเป็นหลวมๆแบบนี้นะครับเราต้องใส่เข้าไปอีกเสียมเข้าไป เนี่ยเสียม ให้รูฟิตจนได้นะครับแบบนี้ ครับให้แน่นเลยนะครับ เสียมก่อน ก็นี่นะครับเราจะใช้ตะปูนะครับเกลียวปล่อยนะครับ แบบนี้นะครับเป็นปลายแหลมนะครับ ก็ยิงอัดเข้าไปกับพุกนี่แหละนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ เราลืมนะครับ
เราเป็นกระแทกอยู่ไง
เราแทงอยู่ นะครับ นี่นะครับแบบนี้
อันนี้แคมป์กล้ามปูทำเอง
เข็มกล้ามปู ผลิตเอง
ถ้ามีคนสั่งทำเนี่ยทำไหม
ฮะ
ถ้ามีคนสั่งทำน่ะ
ทำ
ยังทำอีกเหรอ
เดี๋ยวจะว่าเอา ก็นี่นะครับแค่นี้นะครับเราก็จะทำการนะครับยกมาติดตั้งนะครับแบบนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับที่แคมป์กล้ามปูจำเป็นของเรานี่เองนะครับ ก็นี่นะครับเราจะใช้นะครับ เหล็กโป้นะครับช่วยในการใส่ก็แล้วกัน นะครับนี่ แบบนี้นะครับผม เรียบร้อยพี่นุ้ย
แน่นตึ๊ก
ใช่นะครับหอบเลยนะครับ รัดไม่ได้นะครับไม่แน่นนะครับผมนี่แบบนี้นะครับก็นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับก็แบบนี้เลยนะครับเราก็นะครับทำการนะครับอันนี้นะครับ เป็นขาตั้งนะครับผมก็นี่เป็นราวแล้วนะครับผม นี่นะครับราวซักผ้าราวตากผ้านะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะมาตากอันนี้ตากให้ดูก็แล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่นะครับ ใช้ตากผ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อในชุดชั้นในอะไรเงี้ยใส่ได้นะครับวางได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับก็ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่งานที่ต่ำๆนะครับถามว่าผ้านี่พาดได้ไหมนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับแต่อันเนี้ยมันจะต่ำเกินไปนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าแบบนี้นะครับเราก็จะไม่ใช้ไม้แขวนนะครับ เราก็จะทำการนะครับนี่แบบนี้ ปั๊บ เนี่ยเป็นไงพี่นุ้ย เนียนไหม
อืม
นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นผ้าห่มเป็นผ้าห่มอะไรนี้ก็ใส่ที่แกนนะครับผมแบบนี้นะครับเนี่ยตัวนี้จะแข็งแรงนะครับเราก็จะเอามาใส่ที่แกนก็แล้วกันนะครับแบบนี้นะครับนี่ผ้าตัวนี้นะครับ
ผ้าเช็ดตัวพ่อคุณหนู
นี่ครับได้เลยนะครับก็เอาไปใช้ในครัวเรือนนะครับจริงๆแล้วนะครับตัวนี้นะครับสามารถพับเก็บได้นะครับแคะแซะแงะนะครับจะพับเก็บขึ้นไปข้างบน นะครับก็จะสวยงามอลังการมากนะครับผมก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ